อร่อยเข้มข้น
สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าเติมให้เราได้ มันจะเป็นรสที่เราชอบจริงๆ
รอนานหน่อยแต่ว่ามันคุ้มนะคุ้มจริง
อยากเปิดร้านโกโก้เพราะว่าเราอ่ะมีปัญหาคือเราอยากกินร้านโกโก้แต่มันปิดหมดเลยก็รู้สึกว่าเอ้ยงั้นเปิดร้านที่มันขายหลังสี่ทุ่มแล้วกันสี่ทุ่มถึงตีสองกลางๆก็คือเที่ยงคืนก็เลยไป Midnight แล้วกันแล้วก็อ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นมาค่ะมีชื่อแก๊ง Midnight Angel แล้วก็ก๊อปเข้ามาเลยเป็น Midnight A Cocoa แทน เราอะทำเพื่อแก้ปัญหาของเราใช่ไหมคะคิดว่าคนอื่นจะมีปัญหาเหมือนกันก็ได้แบบในการอยากกินเพราะว่าเราเป็นคนทำงานกลางคืนแล้วเครียดหรือนึกอะไรไม่ออกเงี้ยก็อยากกินโกโก้แบบเลยให้หายหน่อยเงี้ยก็เลยทำแค่โกโก้เพราะว่ากาแฟกินไม่เป็นชิมก็ไม่เป็นเลยคิดว่าถ้าโกโก้อย่างเดียวกินเองหมดขายหมดก็ไม่เจ๊งไง ไม่ได้คิดว่าจะมีกิมมิคว่าร้านเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะกิมมิคมันมาจากการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นลูกค้าเยอะเกินแล้วเราไม่ได้ดูโกโก้ค่ะโกโก้หมดก่อนกลายเป็นว่าลูกค้าที่เราข้างหลังไม่ได้กินเลยเรารู้สึกผิดมากรู้สึกว่างั้นเราก็มีไพ่อยู่แล้วที่บ้านก็เลยแจกลูกค้าว่าเอาเอาเอากี่แก้วก็นับเป็นแก้วเอาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสำรับหนึ่งมีให้สองใบใช่ไหมคะพอลูกค้าเยอะขึ้นก็เป็นสองสำรับสามสำรับมันจัดการง่ายค่ะ ตอนนี้จะมีสามเลเวลค่ะมี Good Night Midnight แล้วก็ Dark Night Good Night ก็คือโกโก้น้อยสุดแล้วก็นมเยอะสุด Midnight ก็จะเป็นกลางๆโกโก้ครึ่งหนึ่งนมจืดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ Dark Night จะเป็นโกโก้เยอะสุดถ้าไม่อยากกินหวานให้สั่งหวานน้อยหรือไม่หวานเลยค่ะทุกแก้วราคาห้าสิบบาท เราคิดว่าเราอยากกินเหมือนเหมือนกับที่เราชอบอะค่ะความหวานแต่ละคนอะกลางๆไม่เท่ากันค่ะกลางของเราแต่มันมันไม่กลางเขาไงเขาไม่สิทธิ์จะเติมที่เขาชอบอุตส่าห์มากินแล้วเนี้ยก็กินที่ชอบดีกว่าวิปครีมนี่คือจริงอยากกินเองก็เลยเอามาแล้ววันไหนมีก็เลยแจกลูกค้าด้วยค่ะวันนี้มี Good Day นะใครมาทันก็ได้กินเพราะแจกแค่ขวดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองมาดื่มมาชิมก็มาได้ที่สี่แยกบ้านแขกนะคะอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยไม่ไม่มีที่ที่จอดรถนะคะถ้าเช็คในเพจก็จะมีบอกหมดว่าวันนี้มันเปิดหน้าร้าน Pick up Delivery อะไรเงี้ยก็สามารถสั่งล่วงหน้าแล้วมารับได้หรือว่าจะเรียก LINE MAN มารับก็ได้แจ้งชื่อแล้วรับไปเลยแล้วก็ไม่ต้องรอคิวค่ะ